เออ ถ้าจะเหมาะ
เออ ก็นึกว่าได้กิ๋นจิ๊นกิ๋นหยัง ว่าเอาแก๋งอะหยังมานะ เอาเหรอ
นักแกเด้อ หนีเด้อ มันป้นเนาะ ผักใหม่ใส่งาน
อันนี้เหรอ กวางเขานี่
กวางท้องแกะ
เต็งเต้นนะ มาครับ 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 ทีมงานพะเยาเหล้าลำมาเยือน วันนี้จัดเมนูพิเศษหื้อเปิ้นเลยครับ กู้เตื้อลาบลู่เนาะ วันนี้แก๋งผักสีเสียดใส่ไข่ครับผม ผักสีเสียดหน่อยเดียวปอเนาะ มาผ่อไข่ครับ วันนี้ผมจะใส่นะครับเนาะ แปดแก่นครับผม พริก ป๋าห้า เกีย หอม ชูรสของโปรด พริกแก๋งก็ตำมาเรียบร้อย พริกแก๋งตี้เฮาตำไว้ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ขาดบ่ได้นะ ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ แล้วลงไป น้ำเดือดแหมรอบแล้วก็ไข่ไก่ครับผม ภรรยามักเนาะครับเนาะ ใส่หลายๆ ครับ ไข่ไก่นี่นะ ไข่แปดแก่นใส่ลงไปแล้วก็บ่ต้องกนนะครับ มาครับ จิ้มรสหื้อถูกอกถูกใจ๋เนาะ ผักสีเสียดนะครับ ใส่ลงไปเลย ผักสีเสียดนี่ก็จะมีรสชาติขมๆ นะครับ มา เดี๋ยวเฮาตักไปหื้อพะเยาเหล้าลำจิ้มกั๋นเลยครับ เมนูขมๆ เนาะ ทีมงานพะเยาเหล้าลำนะครับ
เอา นี่ นี่
ปี้น้อย ปี้น้อยต้อมนะ
เอาหยังมากิ๋นแลงกับพอยังบ้านเฮาเนี่ย
<laughs>
บ้านเปิ้นกับยังบ้านเฮานะกะ
ครับผม อ้าว จัดสักดอก
เจ้าเปิ้นอยู่มานั่งกิ๋นในดาดเนาะ เอานักนัก
เออ ปี้น้อยต้อมของแต๊
เดี๋ยวเงิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับผม มา
ได้นี่เสียอิมเมจบ่หนอ โอ้ คว้า คว้า นี่
เอาดัง
ขมๆ หวานๆ เหมาะ แก๋งผักสีเสียดครับผม
เออ เนี่ย เนี่ย เปิ้นเอามาสู่ละ เออ ถ้าจะเหมาะ
เฮ้ย ก็นึกว่าได้กิ๋นจิ๊นกิ๋นหยัง ว่าเอาแก๋งอะหยังมานะ
จะพาลงงม จะพาลงงม สวายกิ๋นแล้วเปิ้นเอามาสู่ก็ดีแล้ว เสียอิมเมจบ่
อันมึงวะ ดูนก อะหยังพวกนี้
บอกผัก
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
เหมาะ
เป๋นจิ๊นเป๋นปลายเด้อมีเนาะ นักแกเด้อ หนีเด้อมันป้นเนาะ ผักใหม่ใส่งาน
ตัวผมเป๋นยาไทยนะ เนี่ยนะ ยานี่นะ ผักหยังก็มันฮ้อง
ผักสีเสียดครับผม
ผักสีเสียด ยาไทยรสนวลเฮาเนี่ย
ของล้ำเลยเนี่ยผมว่า ไปเลยครับ ไปเลยครับ ครับ เป๋นไงครับ
เอาแก๋งอ่อม เอานี่มา
มา เปิ้นบอกว่าบ่มีจิ๊นก้านะครับเนาะ จิ๊นแต๊บ่มีครับวันนี้นะ มีไส้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเยียะเป๋นไส้ปันตะไคร้นะครับ น้ำมันหอย ชูรส วันนี้ผมใจ๊พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงนี่แหละครับเนาะ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง 250 กรัม 80 บาท ก็จะส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาท เอาไปเยียะลาบ เยียะซ่า เยียะลู่บ้านเฮาได้แล้ว วันนี้เอามาหมักไส้แล้วเอาไปย่างเนาะ
มา บ่บอมกั๋นอยู่เพจเด้อ
โอ้
มาแล้ว ละหื้อกั๋นกิ๋นนั้นแก๋งผักสีเสียด
ครับผม อย่างนี้
Happy birthday
ครับผม
เริ่มเจ๊ Happy New Year
New Year อะหยังครับเนี่ย
อะหยังนี่
ครับ อย่างชูนี่
แก๋งผักสีเสียดมาสู่เฮาน่ะ ตะกี้พอของดีอยู่เพจนี่ดู
ว่า อันนี้เหรอ กวางเหรอนี่
กวางทอง
แกะ ไปครับ ไปครับ
มาครับผม
มาในบ้านในมีของดี
ว่าจะบ่มกิ๋นคนเดียวอยู่นี่บ่ได้เนาะ
โอ้ย เมียบ้านแล้วนะ
เน้นไปไปนี่กัน
มันเหมือนลำให้มันหู้ด้วยกัน
ไส้ใหญ่พันตะไคร้นะครับเนาะ
นี่
โอ้ บ่ใจ้ยกแก้วงามอย่างเดียวนะครับเนาะ เนี่ยกับข้าวกับกิ๋นก็เก่งนะครับเนี่ย
โอ้ นี่
แต่งเต้นนะ
มาครับ
นี่ โอ้ มานี่พอดีอีกอะ
เฮ้ย โอ้ ไม่ละ โอ้ เข้าใจ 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 โอ้ ไม่ละ โอ้ ไม่ละ เอาแม่